ณ ตำหนักสักยันต์ชื่อดังแห่งหนึ่งที่รับสักแต่รอยสักจำพวกของขลัง วันหนึ่งมีชายคนหนึ่งได้ทำการสักกับพ่อหมอ แต่ด้วยเกิดความผิดพลาดบางอย่างทำให้เขาได้กลายเป็นเสือสมิงในคืนพระจันทร์เต็มดวง เขาทำตัวไม่ถูกเมื่อกลายร่างเป็นเสือสมิงจึงรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึก เพื่อที่จะไม่ต้องทำร้ายใคร ชาวบ้านในละแวกนั้นที่ออกไปหาของป่าในป่า ก็พบเจอเข้ากับเสือตัวใหญ่ ทำให้ไม่มีใครกล้าออกมาหาของป่าอีก เสือสมิงรู้เช่นนั้นจึงเข้าป่าไปลึกอีก เพื่อที่จะไม่ให้ชาวบ้านต้องหวาดกลัว ตัดภาพไปที่กระท่อมหลังเล็กๆแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวและเด็กน้อยที่เป็นภรรยาและลูกสาวของเสือสมิงกำลังนั่งรอคุณพ่อและสามีของตนให้กลับมายังบ้าน แต่หารู้ไหมว่าสามีและคุณพ่อของตนนั้นกลายร่างเป็นเสือสมิงอยู่ในป่าไปเสียแล้ว วันหนึ่ง เสือสมิงพบเจอหญิงสาวกำลังตกน้ำจึงรีบเข้าไปช่วย แต่เพื่อไม่ให้หญิงสาวหวาดกลัว จึงรีบช่วยและหนีเข้าไปในป่าลึก แต่ด้วยอำนาจของการช่วยเหลือครั้งนี้ทำให้เสือสมิงได้กลับมาเป็นคนอีกครั้งหนึ่ง โปรดติดตามตอนต่อไป